คุณมีความเสี่ยงเป็นภาวะกระดูกพรุนหรือไม่ มาเช็คความเสี่ยงภาวะกระดูกพรุนด้วยเครื่องความหนาแน่นของมวลกระดูกกันดีกว่าค่ะ เป็นการตรวจเพื่อหาค่าความหนาแน่นของมวลกระดูกตามส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น กระดูกสันหลัง กระดูกสะโพก ข้อมือ และกระดูกทั้งตัว เพื่อประเมินอาการและความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน และยังช่วยให้แพทย์นำข้อมูลมาวางแผนการดูแลรักษากระดูกของเราให้แข็งแรง ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะคะ การเข้ารับการตรวจไม่ต้องมีการเตรียมตัวใดๆเป็นพิเศษ สามารถเข้ารับการตรวจได้ทันที ตอนตรวจเราก็แค่นอนราบลงไปบนตัวเครื่อง ปล่อยตัวชิลๆสบายๆ ไม่ต้องเกร็งนะคะ และตัวเครื่องก็จะทำการสแกนตรวจร่างกายของเรา เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ